สวัสดีค่ะ พีพีนะคะ วันนี้นะคะพีพีก็จะมี วิธีการดื่ม ไฟโตวี่ดีท็อกมาบอกกันค่ะ
วิธีการดื่มไฟโตวี่ดีท็อกนะคะ ง่ายๆเลยคือ 1 เตรียมแก้วมาก่อนเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ฉีกซองไฟโตวี่ใส่ลงไป ใส่ให้หมดซองเลยนะคะ หมดแล้ว แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไป ใส่น้ำเปล่าไปเสร็จแล้วเราก็จะคนให้เข้ากันนะคะ คนให้ละลายให้หมดเลย หรือว่าถ้ามันมีผงๆอยู่ข้างบนนิดหน่อยเนี่ย เราขี้เกียจคนแล้วเราก็ดื่มไปแบบนี้เลยก็ได้นะคะ เมื่อคนไปนานๆแล้วนะคะ เมื่อเข้ากันดีแล้วก็จะเห็นสี มันจะเป็นสีเขียวเข้มๆแบบนี้นะคะ แต่รสหวานทานง่ายมาก ไม่เหม็นเขียวด้วย เป็นอันเสร็จพิธีแล้วนะคะ ทานได้